สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพร ภูกองไชย นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 วันนี้จะมาตรวจร่างกายระบบประสาท 12 คู่ค่ะ
Olfactory nerve ที่มีหน้าที่ในการรับรู้กลิ่น เริ่มจากการดูเยื่อบุในจมูกและสารคัดหลั่งในจมูกว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ จากนั้นจะทดสอบการดมกลิ่นว่าจมูกทั้งสองข้างสามารถรับรู้กลิ่นได้เท่ากันหรือไม่ การตรวจ Palpation Optic Nerve ที่ทำหน้าที่ในการมองเห็น ให้ผู้รับบริการมองที่ปลายจมูกของผู้ตรวจ จากนั้นผู้ตรวจยกนิ้วขึ้นมาค่อยๆเลื่อนนิ้วเข้าหากัน สอบถามผู้รับบริการว่าเห็นนิ้วมือของผู้ตรวจหรือไม่ และเห็นชัดในระยะไหน หรือทดสอบโดยใช้ Snellen Chart ให้ผู้รับบริการอ่านตัวเลขที่มองเห็น เพื่อวัดค่าการมองเห็น การตรวจ Oculomotor Nerve ที่ควบคุมม่านตาในการตอบรับต่อแสง Trochlear Nerve ควบคุมกล้ามเนื้อตาในการกลอกตา Abducens Nerve เป็นเส้นประสาทที่ส่งไปยังกล้ามเนื้อตาเพื่อกลอกตา ในการทดสอบจะใช้ไฟฉายส่องไปยังรูม่านตา เพื่อตรวจดูว่ารูม่านตาสามารถตอบสนองต่อแสงได้หรือไม่ และยกนิ้วขึ้นมาโดยให้ผู้รับบริการมองตาม โดยย้ายนิ้วไปมา และให้ผู้รับบริการบอกสีที่มองเห็น การตรวจ Trigeminal Nerve ที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกจากหนังศีรษะ ฟัน ขากรรไกร ไซนัส ปาก และใบหน้าไปสู่สมอง โดยให้ผู้รับบริการกัดฟันและคลำไปที่แก้ม จากนั้นให้ผู้รับบริการอ้าปากและคลำไปที่กล้ามเนื้อเทริกอยด์ ให้ผู้รับบริการกัดฟันและคลำไปที่เทมโพราลิส และใช้ไม้พันสำลีเขี่ยไปบริเวณใบหน้าว่าผู้รับบริการรู้สึกหรือไม่ Facial Nerve ที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวของใบหน้า และการรับรสของลิ้น โดยการทดสอบจะนำรสชาติต่างๆ มาแตะที่ลิ้นผู้รับบริการ และให้ผู้รับบริการบอกรสชาติที่ได้รับค่ะ จากนั้นจะให้ผู้รับบริการยักคิ้ว หลับตา ลืมตา และยิ้มทำปากจู๋ จู๋ การตรวจ Vestibulocochlear Nerve ช่วยเรื่องการสมดุลของร่างกายและการได้ยิน การทดสอบจะให้ผู้รับบริการปิดหูทีละข้าง จากนั้นยกนิ้วไปขยี้ที่หน้าหู และถามผู้รับบริการว่าได้ยินเสียงหรือไม่ การตรวจ Vagus Nerve รับความรู้สึกจากหู และระบบทางเดินอาหาร ให้ผู้รับบริการอ้าปากและออกเสียงคำว่า อา จากนั้นสังเกตที่ลิ้นไก่ของผู้รับบริการ การตรวจ Accessory Nerve คือเส้นประสาทที่ทอดตัวเข้าไปในกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ คอ หรือหัวไหล่ ในการทดสอบจะใช้ฝ่ามือวางไว้ที่หน้าผู้รับบริการ และให้ผู้รับบริการออกแรงต้าน และวางมือไว้ที่ไหล่ของผู้รับบริการ และให้ผู้รับบริการออกแรงต้าน การตรวจ Hypoglossal Nerve ที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลิ้น โดยการทดสอบจะให้ผู้รับบริการแลบลิ้น และตวัดลิ้นไปทางด้านซ้ายและด้านขวา จากนั้นจะทดสอบความรู้สึกของผู้รับบริการ โดยจะให้ผู้รับบริการหลับตา และใช้สำลีหรือเข็มปลายทู่จิ้มไปที่บริเวณผิวหนัง โดยให้ผู้รับบริการบอกการสัมผัสของสิ่งของนั้นๆ